นี่มันนี่มันโอ้โห นี่มันแตกสี่จอครับผมแสดงว่าเรากด free spin หนึ่งครั้งเนี่ยเรากด spin หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ลุ้นทั้งหมดสี่จอนะครับแล้วก็วายสองแถว สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องซานสล็อตนะครับเรามาด้วยทุน หกร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับวันนี้เราจะพามาเล่น Chili Hunter นะครับหรือว่าเกมล่าพริกนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับค่าย King หกสิบเก้า หรือ slotXO นะครับวันนี้เราจะมาซื้อ free spin กันเลยนะครับ มาด้วยทุนหกร้อยสี่สิบห้า บาทจัดไป free spin นะครับ เราซื้อ free spin กันไปเลยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าการซื้อ free spin ด้วย bet ตาละสิบห้าบาทนั้นเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ มาครับตาแรก เปิดมา ตึงอ่าเม็ดพริกมาไหมอ่ามาแล้วสามเม็ดนะครับทุกคน อ่าถือว่าเป็นการเปิดตาได้สวยงามมาอีกมาอีก เอ้ยยังไม่มีนะครับไปต่อครับไปต่อ เอ้ยนั่นแหละมาอีกสองเม็ดมาอีกสองเม็ดอ่าสวยงามสวยงาม เปิดมาอีกเม็ดพริกเม็ดพริกโอ้โหเป็นพริกห้าเม็ดครับทุกคนโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับเหลืออีกแปดตานะครับสำหรับ free spin โอ้เป็นสามจอแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับตานี้ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 เม็ดพริกมาไหม ยังนะครับยังนะครับ ต่อไปครับต่อไปกดปรึ้ง เฮ้ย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 โอ้โหยังไม่มานะครับเฮ้ยเฮ้ย สิบสองแล้วอีกสองอัน เชดได้มาอีกห้าสิบกว่าบาทตานี้ ต่อไปครับต้องการเม็ดพริกอีกแค่อันเดียวเท่านั้นอันเดียวเท่านั้น เฮ้ยทุกคน นี่มันนี่มันโอ้โห นี่มันแตกสี่จอครับผมแสดงว่าเรากด free spin หนึ่งครั้งเนี่ยเรากด spin หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ลุ้นทั้งหมดสี่จอนะครับแล้วก็วายสองแถว โอ้เอาวิซัมเพลย์สามร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วเฮ้ยสวยงาม เปิดมาอีก เฮ้ย mega win โอ้โหได้มีห้าร้อยกว่าบาทนะทุกคน กดดีกดดีกดดีกำลังสวยเลยนะครับไปอีก โอ้โห mega win อีกแล้วโอ้โหได้มาอีกพันกว่าบาทเลยนะเนี่ยเป็น สองพันสามร้อย บาทแล้วนะครับ มาตาสุดท้ายขอหน่อย กดไปลูกพี่ ติ้งโอ้โห mega win นะทุกคนได้มาอีก สองพัน กว่าบาทนะครับ ขอบคุณนะครับตานี้ โอ้เราเล่น free spin ไปนะครับ ซื้อไปหกร้อยกว่าได้มา สี่พัน นะครับ สี่พันสิบสี่ บาท โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมในช่องซานสล็อตนะครับสำหรับวันนี้ ซานไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่องซานสล็อตนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ซานไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเล่นอีกนิดนึงให้มันครบ สี่พัน ครับ เราจะได้อีกไหม ไปอีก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  ฟึ้งอ่าไม่ได้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ